การเตรียมสอบทนายความปัจจัยสำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเอกสารเกิดขึ้นในขั้นตอนไหนบ้าง เรามาดูกันในตอนนี้นะครับ สวัสดีครับสำหรับนักศึกษารวมถึงท่านที่เตรียมสอบใบอนุญาตทนายความกันนะครับ มาถึงตอนที่2นะครับผมจะแนะนำเกี่ยวกับเอกสารที่จะเกิดขึ้นในขั้นตอนต่างๆนะฮะอันนี้ที่ผมเอามาเขียนไว้ในหนังสือคู่มือเตรียมสอบทนายความพิมพ์ครั้งที่4เนี่ยอยู่ในหน้าที่3สำหรับท่านใดที่ได้สั่งซื้อไปแล้วก็สามารถเปิดดูรายละเอียดได้นะฮะ แต่เรามาดูกันว่าหัวใจสำคัญในการดู เอกสารหน้านี้นะฮะมันคืออะไรและวัตถุประสงค์ในการเขียนของผมคืออย่างไรนะฮะผมต้องการเขียนให้เห็นนะอย่างเช่น เมื่อฟ้องคดีไปแล้ว ก่อนนัดพิจารณาจะสามารถเกิดคำคู่ความ หลายประเภทนะฮะ ได้หลายชิ้นนะฮะก็คืออย่างเช่น ขอขยายระยะเวลา ถ้าเราเป็นจำเลยก็อาจจะขอขยายระยะเวลายื่นคำให้การนะฮะหรือจะขอเลื่อนคดีช่วงนี้โควิดเนี่ยมีคดีชนกันเยอะอาจจะขอเลื่อนคดี ขอหมายเรียกเอกสารเช่นจะสืบพยานก็ต้องเอาเอกสารหรือบุคคลภายนอกมาสืบ พิมพ์คำฟ้องผิดก็อาจจะขอแก้ไขคำฟ้องคำให้การก็แก้ไขได้นะครับรวมถึงบางทีเนี่ยฮะก็อาจจะขอชนะคดีโดยขาดนัดถ้าเกิดว่าฝ่ายจำเลยไม่ยื่นคำให้การในกำหนดรวมถึงถ้าเกิดว่าฟ้องคดีไปนะฮะไม่ว่าฝ่ายโจทก์จำเลยเห็นว่ามันมีข้อกฎหมายที่สามารถวินิจฉัยและทำให้คดีเสร็จไปทั้งสำนวนก็สามารถทำคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยได้ซึ่งพวกนี้เคยออกข้อสอบทั้งหมดแต่ผมมาจัดกลุ่มให้พวกเราได้ทราบกันว่าเวลาข้อสอบจะออกเนี่ยก็คงจะไม่หนีกลุ่มพวกนี้ หลังจากนั้นนะฮะ ระหว่างพิจารณาคดีก็จะมี สัญญาประนีประนอมยอมความคำร้องต่างๆจำนวนมากเกิดขึ้นรวมถึงในขั้นตอนที่มีคำพิพากษาแล้วนะฮะในการสอบทนายความของเราเนี่ยจะจบตอนที่มีคำพิพากษาแต่ยังไม่มีเอกสารที่ทำในชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกานะฮะก็ไปไกลสุดก็คือเป็นคำร้องขอออกหมายตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะฮะตรงนี้เราก็จะได้รู้ว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรแต่ผมก็เสริมให้ในถึงขั้นตอนปฏิบัติว่าในทางปฏิบัติเนี่ย การอุทธรณ์ฎีกา แก้อุทธรณ์แก้ฎีกาอาจจะมีกระบวนการที่เราทำคำคู่ความไม่ทันทำไงดีครับก็ต้องขยายระยะเวลาอุทธรณ์ขยายระยะเวลาแก้อุทธรณ์ขยายระยะเวลาฎีการวมถึงขอขยายระยะเวลาในการแก้ฎีกานะฮะซึ่งแพทเทิร์นก็จะคล้ายๆกับในส่วนของขยายระยะเวลายื่นคำให้การนะฮะก็หวังว่าคลิปนี้สั้นๆจะเป็นประโยชน์ตอนหน้าเราจะมาลง detail แต่ละเอกสารที่ออกสอบบ่อยๆแล้วนะครับสำหรับใครที่เห็นแล้วเป็นประโยชน์ในการเตรียมสอบทนายความอย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือแชร์ให้เพื่อนได้ดูเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับวันนี้ขอเท่านี้ก่อนขอบคุณครับ